หยุดก่อนหยุดดูคลิปนี้ก่อนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเดียวกันกับโมก็คือผิวหน้าโทรมนะคะไม่กระจ่างใสแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอมีรอยจุดด่างดำรอยแดงต่างๆนะคะแล้วก็มีกระมีฝ้านะคะส่วนตัวโมเนี่ยมีรอยกระรอยฝ้าบางๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากเป็นผลพวงมาจากการทำงานเมื่อก่อนของโมก็คือโมทำงานที่ต้องตากแดดนะคะแล้วก็โมเนี่ยไม่เคยทากันแดดที่หน้าเลยแล้วไม่เคยทาบำรุงเลยเป็นคนที่ไม่เคยดูแลรักษาบำรุงผิวหน้ามาก่อนเลยเลยส่งผลให้มีกระมีฝ้าบางๆนะคะฝังอยู่นะคะก็คือต้องสังเกตดีๆนะคะก็จะเห็นว่ามันมีอยู่จริงๆนะคะจางๆบางๆจนโมมาเจอเซรั่มของ KA ตัวนี้นะคะชื่อว่า
KA Expert Anti Melasma Serum นะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มทาลดฝ้าของ KA ค่ะ
ตัวกล่องเขาเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะนี่ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มทาฝ้าสูตรเร่งด่วนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยจะดีสมคำล่ำลืออย่างที่รีวิวต่างๆเขาบอกมาไหมนะคะวันนี้โมก็จัดมาทดลองรีวิวให้เพื่อนๆดูแลเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดีจริงไหมนะคะเซรั่มตัวนี้จะประกอบไปด้วยอัลฟาอาร์บูตินแล้วก็สารสกัดจากแบเบอรี่ธรรมชาติ 100% นะคะทำให้ไม่มีสารพิษตกค้างบนใบหน้าเราและที่สำคัญเนี่ยมีส่วนประกอบของเซนเทลล่าใบบัวบกด้วยแล้วก็ยังมีว่านหางจระเข้กับชะเอมเทศนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ลดการอักเสบของผิวเราได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวโมจะให้ทุกคนดูเนื้อเซรั่มนะคะสารสกัดเขาแน่นมากๆเนื้อเซรั่มเข้มข้นมากๆนี่นะคะนี่เลยทุกคนเป็นไงคะเนื้อเซรั่มเข้มข้นดีมากๆนี่นะคะตามนี้เลยเซรั่มทาฝ้าของ KA ตัวนี้เนี่ยจะใช้เช้าเย็นหลังทำความสะอาดใบหน้านะคะโดยช่วงแรกที่ใช้เนี่ยจะเน้นไปตามจุดบริเวณที่เราเป็นกระเป็นฝ้าก่อนนะคะเพื่อปรับสภาพสีผิวให้สม่ำเสมอกันหลังจากที่กระฝ้าเริ่มสีผิวสม่ำเสมอกันแล้วเนี่ยเราก็จะทาทั่วใบหน้านะคะเพื่อที่จะให้ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสด้วยเพราะว่าตัวนี้เขา 2 in 1 นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องกระฝ้าก็สามารถใช้ในการบำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใสได้นะคะและนี่คือหน้าโมก่อนใช้นะคะเดี๋ยวโมจะ close up ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่เลยเห็นไหมคะคือผิวเนี่ยจะดูแห้งกร้านมากๆแล้วก็ดูไม่ชุ่มชื้นดูขาดน้ำนะคะผิวดูสุขภาพไม่ดีเพราะว่าโมเนี่ยช่วงนี้งานเยอะนะคะแล้วก็นอนดึกนอนเกือบเช้าทุกวันเลยนะคะทำให้สิวเนี่ยขึ้นแล้วก็ทิ้งร่องรอยรอยดำรอยแดงไว้เยอะมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้เซรั่มของ KA ตัวนี้กันนะคะว่า7วันเนี่ยผ่านไปแล้วความเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่โมทดลองใช้เซรั่มทาฝ้า KA นะคะ ตัวนี้ ครบ 7 วันแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่ก็คือหน้าสดโดยที่ไม่แต่งเติมอะไรเลยนะคะ สดจริงๆจะเห็นได้ว่ารอยสิวรอยดำเนี่ยเริ่มจางลงนะคะแล้วก็หน้าดูสว่างใสดูไบรท์ขึ้นนะคะเดี๋ยวโมจะขึ้นภาพก่อนใช้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไงคะทุกคนรู้สึกแบบหน้าชุ่มชื้นขึ้นดูไม่แห้งกร้านเหมือนตอนแรกนะคะแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญรอยดำรอยแดงรอยสิวเนี่ยดูจางลงนะคะนี่ทดลองใช้มาแค่7วันนะคะเดี๋ยวจะลองใช้ต่อไปเรื่อยๆให้หมดหลอดเลยนะคะเขาดีจริงนะเห็นคนรีวิวเยอะพอลองเอามาใช้เอง สมคำล่ำลือจริงๆค่ะทุกคนหนึ่งข้อที่โมอยากจะขอเตือนเพื่อนๆนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าให้ระวังเรื่องของการเลือกครีมดีๆนะคะเพราะว่านอกจากฝ้ากระจะไม่หายแล้วยังทำให้ผิวเราแย่ลงกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเขาจะใส่สารที่ชื่อว่าไฮโดรคาฟิโนนลงไปนะคะซึ่งเป็นสารที่ช่วยยับยั้งการเปลี่ยนแปลงสีผิวผลเสียที่ส่งตามมาก็คือจะทำให้ผิวด่างก็ผิวบางลงสุดท้ายแล้วก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยเป็นฝ้าเป็นกระหนักกว่าเดิมเซรั่มทาฝ้าของ KA ตัวนี้นะคะมี2แบบด้วยกันก็คือแบบหลอดนะคะ15 กรัมราคา189 บาทหาซื้อได้ตาม Lotus ทั่วไปค่ะแล้วก็แบบที่2จะเป็นแบบซองนะคะ7 กรัม49 บาทหาซื้อได้ตาม CJ Nine Beauty แล้วก็ Family Mart ได้เลยค่ะ